เกิดมาเพิ่งรู้ยอดอ่อนมันสำปะหลังกินได้ มันกินได้จริงหรือเปล่า แล้วจะเอามาทำยังไงกิน เดี๋ยวเราไปพิสูจน์พร้อมๆกันครับ เกิดมาเพิ่งรู้ครับ ยอดมันสำปะหลังกินได้ ว้าว เคยกินนะ
ไม่เคย
ใครเคยกินบ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนี่เลย แม็กไปได้ข้อมูลมาใหม่ล่าสุดนะครับ ว่ายอดมันสำปะหลังอ่อนๆแบบนี้เนี่ยเขาเอามา ลวกจิ้มน้ำพริกกิน เออ มีใครเคยกินบ้างครับ แม็กซ์สดจากสวนทั้งทีนะ เราต้องลองครับแต่ตอนนี้คือมดกัดนะฮะว่าเดี๋ยวรีบเก็บกันดีกว่า เอางี้เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูอะไรกันดีอะ
ทำอะไรได้มั่งอ่ะ
คือเขาบอกว่าปกติเขาจะไปต้มจิ้มน้ำพริกกัน เออนี่นะฮะ
อืม อ๋อเขาใช้ยอดตรงนี้เหรอ
ถูกต้องคุณแล้วดู ตอนนี้เราอยู่ในดง
โอ้โห
มันสำปะหลัง เยอะมากครับ อันนี้เป็นคือเหมือนเป็นป่าเนาะแล้วเขาปลูกทิ้งปลูกขว้างไว้นะฮะ เราจะเก็บครับ แน่เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกด้วยเนาะแต่เราจะเพิ่มเมนูฮะ
เมนูอะไรอ่ะ
ชุบแป้งทอด
เฮ
เอ้
ยนะ
อเอาไปให้แม่กินด้วย เดี๋ยว
เออ
ลองดูซิว่าแม่เคยกินหรือเปล่า แล้วเราจะไม่บอกนะ ว่ามันคือ ใบอะไร แล้วเดี๋ยวให้แม่ทาย มันสำปะหลังนะครับ ชื่อเดิมคือมันไม้หรือมันสำโรงครับ ทางภาคเหนือบ้านแม็กจะเรียกเต้าน้อยเต้าบ้านครับ ภาคไหนจังหวัดไหนเรียกว่าอะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กัน มันสำปะหลังนะครับจะมีสองแบบก็คือก้านแดงและก้านขาวครับ แล้วก็จะจำแนกออกไปอีกหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ พันธุ์ระยองหนึ่งระยองสองระยองสามแล้วก็พันห้านาทีครับ มันสำปะหลังเนี่ยถือเป็นพืชที่มีความสำคัญเป็นอันดับห้าของโลกนะครับรองจากข้าวสาลีข้าวโพดข้าวแล้วก็มันฝรั่ง นอกจากเราจะใช้หัวของเขานะครับมาทำอาหารแล้วใบ ของมันสำปะหลังเนี่ยยังสามารถเอามาทานได้ครับ ไม่ว่าจะทานสดๆหรือว่าต้มจิ้มน้ำพริกนะครับก็กินได้ครับแต่แม็กจะไม่แนะนำให้ทานแบบสดๆนะครับทั้งหัวและยอดหรือใบเลยครับเพราะเขาจะมีสารพิษอ่อนๆนะครับที่ชื่อว่ากรดไฮโดรไซยานิกครับถ้าได้รับในปริมาณมากๆเนี่ยก็อาจทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายหรือว่าถึงชีวิตได้เลยครับแต่ไม่ต้องกังวลถึงขนาดนั้นนะเพราะสารพิษตัวนี้มันสามารถละลายน้ำได้ง่ายครับเพียงแค่นำหัวมันสำปะหลังหรือยอดนะครับไปแช่น้ำทิ้งไว้หรือล้างหลายๆน้ำก็หายแล้วครับหรือจะใช้ความร้อนครับต้มลวกผัดแกงทอดสารพิษก็หายแล้วครับก็กินได้ปกติเลย เมนูง่ายๆทำตามได้สบายสบายครับใช้แป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะผสมกับน้ำให้ละลายพอดีเอาที่ชอบอะนะฮะอยากใส่แบบไหนก็ใส่ไปเถอะง่ายๆครับแล้วก็เอาใบของเขานะครับมาชุบแป้งแล้วทอดให้เหลืองกรอบครับ ลงกระทะพลิกไปพลิกมาแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะเดี๋ยวไปลองฟังเสียงดูไหมว่ากรอบจริงหรือเปล่าอืม อื้อหือกรอบจะไม่ต้องเคี้ยวนะ ต่อไปเมนูลวกฮะ อันนี้ต้องต้องสอนอะไรอีกไหมต้องบรรยาย <laughs> ไม่ต้องเนาะต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ลวกไปเลยครับ เราทั้งล้างทั้งแช่แถมโดนความร้อนแบบนี้สารพิษไม่เหลือแล้วฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ยอดมันสำปะหลังลวกนี่ต้องกินกับน้ำพริกกะปิแบบนี้ โอ้โห น้ำลายไหล เมนูง่ายๆนะ แต่หน้าตาดีเหมือนคนทำเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาลองชิมดูครับ เริ่มจากอะไรก่อนต้มไหม
ได้
ต้มนะ มาหืมเอาจริงๆหน้าตาดีนะ
หน้าตาดีหิวเลยเนี่ย
เออหิวข้าวเนาะ
หิวข้าวเลย
มาม้วนแบบนี้ครับ แล้วเราก็จิ้มลงไปแบบนี้ อืมขออีกขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงมันไม่พอ
อ้าว เป็นไง
แบบกรอบบ้าง ต้องแบบกรอบกรอบแบบนี้บ้างโอ้อ่ะกินไหม
อื้อฮือ
เดี๋ยวเราแม่มาชิมฮะ
<laughs>
นี่
มา
เรียกเรียกมาหาวันนี้ วันนี้ให้มาอ้าวซาบีหายายไปไหนมาแม่
ไปส่งอาหารให้คนกักตัวมา
อ่าเหรอนี่เป็นอสมเหรอ
ไม่เป็นประชาชนที่หวังดี
ไม่ เอ๊แล้วติดบ้างยังเราอะ
<laughs> ยังเรามัน
ไม่หมายถึงติดเหล้าอะ
ติด <laughs> บ้านเรามันขามมีพระรอด
<laughs> ทำไมเราไม่ติดกันสักทีเนาะ
บ้านรอบนั้นเป็นหมดเลยเหลือแต่บ้านเรา
ไม่ใช่หรอกเรากินอาหารสุขภาพกัน
ใช่เนาะ
เห็นไหมเรากินแต่อะไรที่เอ่อแบบหญ้าหญ้าดินดินแต่ประโยชน์เยอะมากนี่
ใช่
วันนี้แม็กมีอ่ะให้แม่ทายดีกว่าแม่คิดว่านี่คืออะไรเออ
อันนี้ต้นมันสำปะหลัง
ใช่เหรอ
ยอด ยอดมันสำปะหลังอ่ะ
ใช่เปล่า
นี่นะ
รู้ได้ไง
ก็ดูใบมันสิ
เคยกินเปล่า
เคยเคยถ้าต้นมันยอดมันนะเพราะว่าเอามาลวกกันกินกับน้ำพริก
จริงฮะแต่อันนี้คือกัญชา
ฮะ
ยอดกัญชา
เนาะ
ใช่
วาย
ลองชิมไหมลองชิมไหม
น่าใช่เหรอ
ใช่ยอดกัญชาดูใบดีนะดูใบนี่นี่นี่เห็นป่ะนี่
เอามาตำรวจจับเด้อ
จับได้ไงเดี๋ยวนี้เขาไอ้นี่แล้วเอาลองชิมอันนี้ยอดยอดแบบลวกจิ้มน้ำพริกให้อ้าว
นี่นะ
เออลองอ่ะลองลองชิมดิลองชิม
กินแล้วมันไม่เมานะ
เออลองดูลองดูกินเหล้ายังเมาเลย
อันนั้นมันเหล้าอันนี้กัญชาไม่เคยกิน
<laughs> เอาลองชิมดู
ถ้ากิน
ชอบไหมชอบอ่ะน้องสบีเนาะ
ถ้า ถ้ากินกัญชาแล้วไปกินเหล้ามันจะเป็นยังไงเนี่ย
เอาลองต้องลองต้องลองอ่ะแสดงว่านี่จะไปกินเหล้า
ใช่
<laughs>
ไล่โควิดกินกับน้ำพริกกะปิใช่ป่ะ
อ่าจวดจวดเลยจวดจวด
อืมอืมอืม
เป็นไงรสชาติเป็นไง เป็นไงเป็นไง
มันออกขมนิดๆเนาะ
ออกขมนิดๆอ่าอ่ะไหนลองแบบทอดบ้างลองแบบทอดบ้างอ่าลองแบบทอด
จะอร่อยดีอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะ
พริกกะปินะ
<laughs> อ่ะลองแบบทอดบ้างดูนี้เป็นไงซาบิอยากกิน
อื
ซาบิยังยาย
ม ยังยายเอา
อ๋อ เป็นไง
อืมทอดอร่อย
ทอดอร่อยไหม
อร่อย
ชุบแป้งทอดอร่อยกรอบมากอ่ะฟังเสียง
กรอบอร่อย
ฟังเสียงนะฟังเสียงนะ
อร่อย
ซาบิเอาแย่งแล้วนะ
อือหือ
อืม
อันนี้อร่อยเนี่ยชุบแป้งทอด
อืม จริงๆแล้วมันคือใบมันสำปะหลังถูกต้อง
เออ
ใบมันสำปะหลังนะสามารถเอามาลวกหรือว่ามาชุบแป้งทอดแบบนี้ได้ครับจริงๆแล้วเขามีโปรตีนและกากใยอาหารพ่อๆถั่วเหลืองเลย พ่อๆถั่วเหลืองเลยนะคือสามารถใช้ตัวเนี้ยทดแทนโปรตีนถั่วเหลืองได้ครับ อืมแต่จริงๆแล้วเขาเอาไปให้แบบว่าให้สัตว์เลี้ยงกินได้นะเพราะโปรตีนมันเยอะนะแต่คนก็เอามากินได้เหมือนกันครับ แต่แม่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันมีสารพิษด้วยนะ
เหรอ
มีพิษครับคล้ายๆกับหัวมันนั่นแหละ
เป็นยางหรือเปล่า
แต่ต้องต้มก่อน ถ้า
อ๋อ
ความร้อนจะช่วยล้างสารพิษครับหรือว่าแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งสารพิษมันจะละลายไปอ่าอร่อยเนาะ
อร่อยอร่อย
หิวข้าวเลยนะกินกับข้าวน่าจะอร่อยนะอ่า
ซาบิซาบิกินกรอบกับกับกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวซูมซูมมาที่ขาซาบิซูมมาที่ขาเดี๋ยวดู
อืมนมกิน
โอ้โห
กินกับเขาด้วยอืมอืม
อ้าว สรุปชอบเนาะ
ชอบ
ต่อไปนี้ก็คือเก็บกินเลยนี่แม่ข้างบ้านนี่เยอะมากเลย
เหรอ
ยอดเต็มโอ้โหเต็มเลยนะ
มันมันห้านาทีหรือมันสำปะหลังอันนี้
น่าจะสำปะหลังนะครับเพราะมันเป็นก้านแดง
มันห้านาที
มันสำปะหลังก้านมันสำปะหลังก้านแดง
เขาเรียกมันห้านาทีที่เอาไปกวนไปเชื่อมนั่นน่ะ
เขาเรียก อ่าแต่จริงๆแล้วมันคือมันสำปะหลังก้านแดงอ่า
อ๋อ
<laughs> โอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้ของเราสองคนทำยังไง
เถียงกัน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อ่า อ่า
ฝากด้วยจ้าฝากด้วยจ้า
อร่อยชอบนะแม็กชอบมากเลยแล้วมัน
อร่อยอร่อย
มันขมแบบไม่ได้เยอะเกินไปกำลังกำลังกิน
ไม่ได้เยอะกำลังอร่อย
อืม
กินกับน้ำพริกปลาร้า
อืม
อร่อยกินกับน้ำพริกปลาทู
อืม ยิ่งทอดยิ่งอร่อยนะ
ยิ่งทอดยิ่งอร่อยถ้าทอดกินกับน้ำพริกกะปิ
ไปลอง ไปลองทำกันดูฮะ
ถ้าลวกต้องไปกินกับน้ำพริกปลาร้ากับปลาทู
อืม เพิ่งเคยกินครั้งแรกในชีวิตเลย
บิกินใหญ่เลย อร่อยสิล่ะดูดู ดูกินใหญ่เลยลูก กินใหญ่เลยดูดูสบิ เอากินใหญ่เลยอร่อยไงลูก โอ้ย